สบายดีสบายดีทุกๆคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกน้ำสาวภูไท มื้อนี้ก็เป็นยามแรกอีกคือเก่าเฮาก็มาดำนาอีกทุกคนเลย ดำนาคือเก่าแล้วก็ตอนแรกกับเวลาเก้าอี ค่ำมืดแล้วทุกคนเอ้ย ยังดำนาบ่ทันได้แล้วเฮ้ยอยู่สิดำเฮ้ยนี่แล้วพอได้จังได้เฮิรนนะทุกคนเอ้ย ไปไปดำนากันดีกว่าเกสรเอ้ย
ไปจ้า
ม่วงนั้นก็เป็นหน้าโน่นเลยทุกคน <laughs> ม่วงนั้นนะ อันนี้ก็ คือแบบว่าเราจะดำหน้าเราก็มามาขวะมัดกาเนาะ แบบนี้ วันนั้นจะเฮ็ดกำกำนะ
สาวน้ำบ่ได้อุ้มมาบ่
บ่ได้อุ้มอุ้มมันยะกำอันนั้นมันง่ายมันดำไว้นำ ถ้าอุ้มนะ มันยะแล้วก็ดำซานำ
หนักบ่
<laughs> หนัก น้ำก็จะแห้งมาได้ได้ทุกคนเอ้ย
ฝนก็บ่ตกอีกบ่เนาะ
ฝนก็ตกเมื่อคืนนี่ก็ บ่ได้แห้งไปเลย
ปาดคือปุ่มเสิร์ฟ บ่ได้ปุ่มเนาะซื้อธรรมดาบ่นี้
เสื้อธรรมดา ก้าเฮาสิเป็นก้าน้อยเนาะ <laughs> มันก็ฮ้อนก็เลยแก้เสื้อทุกคนเอ้ย
แดดบ่มีแล้วเนาะ
ดำกลางคืนเอาได้สบาย
เย็นสบายเลย
หลายคนบ่เก
พอดีแหละพอดีสวยพอดีแตะก็
สวยมันคนเลยเนาะ
จ้า
แต่เราก็อยู่แต่ทุ่งไร่ทุ่งนา เอ้า
นี่คือเสียงอะไรนั่น
ไม่ใช่นะ เสียงรองเท้าเขาหนา
แน่ใจเหรอ
นี่เฮ้ยแล้วไหวทุกคนเมื่อยเมื่อยดำหน้านี่
บรรยากาศงามเลยทุกคน ยามค่ำยามมืด ฝนสิตกบ่มื้อแลงนี้เนาะ
คือเดี๋ยวมีมีตกอากาศบ่เมื่อวานนี้เด้เนาะว่ามีตกมันยังตก
ตกแต่กลางคืน
ตกกลางคืน
โอ้สาวน้ำดำหน้าไว้แล้วสาวน้ำ
บ่ทันได้อันนั้นท่านได้สตาร์ทเครื่อง ต้นนี้ก็น้อยเนาะยองว่าดำไว้โพด
ไว้ไว้เอาไว้ไว้โลดเล้งเล้งเล้ง
น้องเกสรสาวผู้ไทยสั้นเดี๋ยวภาพอันเผื่อนะภาพเผื่อของ
เบื้องหลังบ่
เออภาพเบื้องหลังถ่ายภาพอันเบื้องหลังเพิ่นแน่นะโทรศัพท์เนี่ย
จอยแน่
ภาพเบื้องหลังโซกิมันเฮียงบ่เบิ่งนี่
จอยแน่ลูกมัน เซนติเมตร
ไอ้ละคือมีทอดเนาะ
ถอดอะไรหรือ
ทอดล้างอีละอ่อนล้างข้างบน
ค่า ถอดยาก แม่แม่น้ำให้ข้าดำหน้าด้วยไหม
ดำหน้าคืออะไร
ดำหน้านาด้วยเดียวไหม
ดำนำกันก็ได้
โอเคงั้นข้าจะดำพร้อมเจ้าเดี๋ยวนี้เลย
ข้ามาดำตรงนี้ได้ไหมให้เจ้าไปดำตรงนั้นเพราะว่าตัวค่อยใหญ่
ได้เสมอถ้าเจ้าต้องการ
เธอตดใส่ค่อยทำไม
เสียงตดเจ้าเหรอข้าได้ยินแว่วๆต่อไปนี้ข้าสองคนจะทำการดำนา <laughs> ให้พวกพี่ๆ เอฟ ซี ดูนะคะช่วงค่ำๆแบบนี้บรรยากาศแบบนี้เหมาะแก่การไปคุบเขียดมากค่ะหาอยู่หากิน
วันนี้จะมารีวิวอันคลิปอันนี้ได้เห็นปะหน้าพนิ่งๆมารีวิวนะ
รีวิวอะไรหรือ
เอาคลิปอันนี้จะซื้อเพิ่นเลยนี่ใน TikTok นะ
ข้าไม่เห็นเจ้าเมื่อละเจ้าเอาให้ข้าเบิ่งเด้อ
ได้จ้า
ตอนนั้นข้าไปอยุธยาข้าไม่ได้พูดอย่างนี้ข้าเพิ่งมาพูดตอนนี้
เจ้าทำไมไม่พูดตอนนั้น
ข้าลืมข้าตื่นเต้นเกินไป
นึกว่าเจ้าไปอยู่ในเมืองอีกเมืองหนึ่ง
ตอนนี้ข้าอยู่ในเมืองทุ่งนาเจ้าเคยเห็นข้าไหม <laughs> เจ้าจะหัวเราะอะไรข้าสวยเกินไปเหรอ
ข้าตลกเจ้า
เจ้าจะตลกข้าทำไม
ข้าอยากหัวเราะเจ้า
ข้ามีนามว่าบัวคำเกิดอยู่ลำพังในดอกบัว <coughs>
เอาคลิป
เจ้าว่าข้ามีนามว่าอะไร ไม่ออกลูกนะ
ไม่ออก
มันไม่ใช่ข้าพูดผิด เขาเรียกกันว่าอย่างไรหรือ ฮะ แม่ลูกน้ำ
เออแม่นั่นน่ะเจ้าแม่กาลเกต
เจ้าจะดำถึงเมื่อไหร่แม่ลูกน้ำ
ข้าดำจนหมด ให้นา เธอนา
<laughs> ข้าอยากกินมะม่วงน้ำปลาหวานแม่ลูกน้ำ
ช่วงนี้มะม่วงไม่ค่อยมีลูก
แล้วอะไรที่มีลูก
มีแต่คน
<laughs> ทำไมมะม่วงถึงไม่มีลูกฤดูนี้แม่แม่น้ำ แม่ลูกน้ำ <laughs> ข้าอยากจะกินเหลือเกิน ข้าไม่ได้กินตั้งนานแล้ว
เจ้าทำไมไม่กินมะนาว
<coughs> ข้ารู้สึกว่าข้าเจ็บคอ
เจ้าต้องกินมะนาวเยอะ
มะนาวมันจะช่วยได้หรือ
ๆช่วยได้สิ
ช่วยได้จักเปอร์เซ็นต์
ช่วยได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ทำไมมันเล็กจังเลย
มันน้อยไม่ใช่มันเล็ก
<laughs> มันเล็กแหละมันจิ๋วไง แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง แต่ถ้าเป็นที่ข้าว่าที่หนึ่งน่าจะเยอะนะ แม่ลูกน้ำ
อะไรแม่นางเกสร
เจ้ามาจากหนแห่งใด
<laughs> ข้ามาจากโลกมนุษย์
<laughs> ข้ามาจากสวงสวรรค์
เจ้าเป็นอะไรหรือ
ข้าเป็นนางฟ้า ที่โดนบันดาล <laughs> ให้มีหน้าที่มอบหมายมาดำนาเจ้า
เจ้ารีบ
เจ้าว่าข้าจะทำภารกิจนี้สำเร็จไหม
ข้าว่าไม่สำเร็จเพราะเจ้ายืนอยู่ซื่อๆ
ก็ข้า กำลังจะโบยบิน
เจ้าต้องดำเร็วๆ
ข้าดำ เร็วสุดข้าแล้ว
ถ้าดำไม่เสร็จภารกิจไม่เสร็จสิ้นเจ้าจะไม่ได้กลับเมืองเจ้า
จริงหรือ
จริง
แน่หรือ
<laughs> แน่สิ
ข้ารู้สึกว่า ข้าเริ่มหิวข้าวแล้วแม่น้ำแม่ลูกน้ำ
เจ้าจะหิวทำไมเจ้าเป็นนางฟ้าไม่ใช่หรือ
นางฟ้าเดี๋ยวนี้เขาทานข้าวกันแม่ลูกน้ำ ข้ารู้สึกว่าท้องข้าเริ่มหิวแล้ว
เจ้าหิวไม่ได้เพราะเจ้าดำนายังไม่เสร็จฮือ
ข้าอยากไปบิ๊กซีแม่แม่ลูกน้ำ
บ้านข้าไม่มีบิ๊กซี
ไปทำไมไปทำไม
ไปโลตัสดีกว่าไปโลตัสดีกว่า
ข้าอยากกิน เค เอฟ ซี
ไม่มีตังค์ซื้อไม่มีตังค์ซื้อ
เออเขาต้องใส่ตังค์ด้วยหรือ
โลกมนุษย์เขาต้องใช้ตังค์
ไม่ ไม่ใช่ว่าเราหิวอะไรเราก็จับกินได้หรือแม่ลูกน้ำ
ถ้าอยากกินแบบนั้นจับกบจับเขียดขี้กระเดือนก็ได้
แล้วเราจะจับกบเขียดได้ตามที่ไหน
ตามกลางนา
แล้วมันมีหรือแม่น้ำ
มีสิ
เจ้าพาข้าไป <laughs> เจ้าพาข้าไปได้ไหม
ได้สิถ้ามีหัวโคม
แล้วหัวโคมเขาหาได้จากที่ไหนหรือแม่น้ำ
เขาหาจากร้านค้า
แล้วเราจะไปเอาได้หรือเปล่า
เราต้องมีสตังค์ก่อน
สตังค์คืออะไร
สตังค์คือ ที่ซื้อของได้
เอาตัวนี้ได้ไหมไปแลกหัวโคม
ไม่ได้
ทำไมหรือ
เจ้าน่ะผีบ้าเหรอ
ข้าไม่รู้สตังค์ว่ามันเป็นอย่างไร เจ้าช่วยบอกข้าทีว่าข้าจะหาสตังค์ได้จากที่ไหน
ค่อยขี้คร้านเว้าแล้ว ข้าขี้คร้านเว้านำเจ้าแล้ว
หรือข้าต้องไปรับจ้างดำนาก่อน เจ้าจะปิดคลิปได้หรือยัง
ยังปิดไม่ได้
มันมืดมันค่ำแล้วนะแม่ลูกน้ำ
เจ้ามาถ่ายคลิปหรือเจ้ามาดำนา
ข้ามาดำนา
แล้วเจ้าจะพูดเรื่องคลิปทำไม
ข้ามี ข้ามอบหมายมาให้ดำนา เพราะว่าข้าดูคลิป ของเจ้าดู
ดื้อ
<laughs> เจ้าว่าข้าสวยไหม
ไม่สวย
<laughs> ทำไมหรือ เจ้าจะวางมวยกับข้าหรือ
เอาจี้
เจ้าว่าข้าดำนาเป็นไหม
ถ้าดำไม่เป็นคงไม่ขึ้นมาขนาดนี้หรอก
ข้า อยู่เมืองสวรรค์ ข้าดำตั้งแต่น้อยจนใหญ่เลย
บนสวงสวรรค์ เขาดำกันแบบไหน
เขาดำกันแบบนี้เลย บางทีเขาก็หว่านกล้าไปให้กล้ามันติดเอง
เจ้าลองวานให้ข้าดูสิ
<laughs> ข้าหว่าน อ่า ข้าไม่มีข้าวหว่านตอนนี้ ข้ามีแต่กล้า
วานกล้าไม่ใช่หรอ จับขึ้นมาแล้วก็โยนมันมันก็ปักลง
ข้า อ๋อ ใช่ใช่ข้าลืมไป ตอนนี้ข้าต้องหว่านกล้าใช่ไหม ใช่ไหมมือกล้อง
ใช่ใช่
เจ้าพูดอย่างนั้นจริงหรือเดี๋ยวข้าจะหว่านให้ดู
เสียงเขียดฮ้องแล้ว
แบบนี้ใช่หรือเปล่า
ไหน ได้จริงๆด้วย
กองโคโลอยู่ตรงนี้
เจ้ารีบดำเร็วๆ ค่อยอยากกลับบ้านแล้ว
ข้าหว่านด้วยความไวสูง
<laughs> เร็วๆ ข้าอยากกลับบ้านแล้วหน้าค่อยบักใหญ่ๆหนึ่ง
หรือมันไม่ใช่อย่างนี้ข้าต้องเก็บใช่ไหม
แม่นางเกสร
อะไรหรือ
รีบดำเร็วๆ
โอเค
หน้าค่อยบักใหญ่หนึ่ง
<laughs> หน้าคนหรือหน้านา
หน้านาไม่ใช่หน้าคน
เอาหรือ เจ้า เจ้าก็นี่
ดูหน้าเจ้าน้อยๆหนึ่ง
ข้าหน้าน้อยหรือ
หน้านาเจ้า
อ๋อ หน้านาข้าน้อยหรือ
เจ้าต้องเร่งไว้ความเร็วแล้ว
เลขอะไรหรือ
สิบ
มีด้วยหรือเลขสิบ
มี เลขสิบน้องจียอน
มันค่ำแล้วหรือยังมือกล้อง มันแนมไม่เห็นแล้วบอ แม่ลูกน้ำ เดี๋ยวก็เป็นผีหรอก
เอาอย่าถามกันไป
มองไม่เห็นแล้วนะเจ้าไม่
ขี้จะเป็นยังไงวะ ฮะ ขี้จะเป็นยังไงวะ เท่ากับบวยนี่ หยิบดำไม่ ว่าเอาไปยืนนะ ไม่ได้แล้วไม่ได้มือเลย
ข้าเจ็บท้องเหลือเกิน
มาพวกเรามาปิดคลิปกันแม่นางเกสร
ข้าดำหมดกำนี้ก่อน
รอให้ดำหมดก่อนเหรอ
ใช่แล้ว
อันนี้มันมืดแล้วนะนะแม่นางเกสร
ขึ้นแต่นาพวกเราจะทานอะไรหรือแม่ลูกน้ำ
ไม่รู้จะกินอะไร
ข้าวจ้ำแจ่วได้ไหม
ข้าจะหาจับกบจับเขียบ
ไปหาก้านกับปูนาดีไหม
เราไม่มีหัวโคม
เราใช้แฟลชโทรศัพท์ดีไหม
ได้หมด
ถ้าสดชื่น
เอ้า อันนั้นเป็นค่ายเพลง
เอ้าดู ข้าหลงไปแล้ว ข้าเป็นหวัด หัวก็ยุ่งยุ่งจักหน่อย เจ้าเสร็จหรือยังแม่ลูกน้ำ
ข้าเสร็จแล้ว เจ้ามาคือๆค่อย
ค่อยมาค่ะเจ้า
เจ้าจะมาฆ่าค่อยทำไม มาคือๆค่อย
ค่อยมา
เจ้ามาคือๆค่อยแน่
ข้ามาเก้อเก้อเจ้าแล้ว
พวกเฮา มื้อนี้ เอา <laughs> เจ้าเว้าก่อนค่อยสิ
ไม่ค่อยเว่าอีหยัง
เอาสิจบคลิปก่อน
<laughs> พวกเขาทั้งสองคน พวกข้าทั้งสองคนขอกลับบ้านก่อนเด้อ
ดำนาก่อน
พี่ๆทุกคน ดำนาแล้วก็กลับบ้านสิ
กำลังมันยังไม่เสร็จ
<laughs> โอเค
โอเค
ดำก็ดำ
เริ่มกระดำ
ดำจน ไม่ขาวแล้ว
ไปขอจบคลิปก่อนนะคะทุกคน
ขอจบคลิปก่อนเด้อจ้า
ฝากพี่ๆ
กดไลค์
<laughs> พวกพี่ๆ กดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกน้ำสาวไทยกับ
เกสรสาวผู้ไทย
เพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย